ซันอยู่ไหนอะซัน
ฮะฮะ
ซัน ทำอะไร
เปล่าไม่ได้ทำอะไรอะ เช็ดเฉยๆ
ซ่อนเงินปะเนี่ย
เฮ้ยอย่ามากล่าวหานะเลิกแล้วเลิกแล้วไม่ซ่อนแล้วเงินน่ะจริง
เลิกแล้ว
ใช่
แล้วนี่อะไรจ๊ะเฟิร์นเจอมันอยู่ใต้เบาะรถอะ
อุ๊ย นี่ เฟิร์นเจออีกแล้วเหรอ ทำไมซันไม่เคยซ่อนเงินจากเฟิร์นได้เลยอ่ะ
ก็เพราะว่าเฟิร์นเนี่ยเป็นแฟนซันไงแล้วจะบอกว่าซันไม่มีทางซ่อนเฟิร์นได้หรอกนะแล้วเงินนี้เข้ากระเป๋าเฟิร์นนะจ๊ะ
เฟิร์น อย่าทำร้ายจิตใจด้วยการเอาเงินไปเลย เคยซ่อนได้ทุกที่เลยวะ เฮ้ย ตรงนี้น่าจะปลอดภัย รีบไปก่อนนะมันรู้
เฮ้ย มันเป็นอะไรวะ หน้าเศร้าแต่เช้าเลย อย่าบอกนะว่าเมียมึงจับได้ว่าซ่อนเงินน่ะ
<coughs> พูดเรื่องนี้จี๊ดนี่ยังไม่ทันบอกเลยรู้ได้ไงวะ
นี่กูกับมึงอ่ะเป็นเพื่อนมาตั้งหลายปีทำไมกูจะไม่รู้วะ
ไอ้เช็ค เอาตามตรงเลยนะ กูว่าเมียกูเนี่ยมีพลังวิเศษ คือ เมียกูจะรู้ได้ไงวะว่ากูเนี่ยซ่อนอยู่ตรงไหนวะฮะคืออยู่แบบว่าสามารถมองทะลุกระจกมองทะลุไอ้พวกทุกอย่างได้ยังไงวะถึงรู้ว่าเงินมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
เอางี้มึงซ่อนล่าสุดไว้ที่ไหน
ก็ซ่อนในลิ้นชักในห้องอ่ะ
มันง่ายไปเว้ยลิ้นชักในห้องเนี่ยใครๆก็เปิดเจอ กูแนะนำอย่างหนึ่งลองไปซ่อนในห้องน้ำดูกูใช้บ่อย
อุ้ย อุ้ย
เนี่ยคิดไม่ถึงอะดิ
อุ้ย ซ่อนในห้องน้ำ
เออลองดู
ที่ที่อันตรายที่สุดอาจจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด เช็ค สมอง โอ้โหสมองกับทรงผมมันขัดกันจริงๆเลยว่ะฉลาดจริงๆว่ะเพื่อน <laughs> แต่ ทำไมไม่มีแฟนวะ ฮะฉลาดขนาดนี้ต้องมีแฟนดิ
ก็ เอาสั้นๆเลยนะก็กูชอบอยู่คนเดียวมันสบายใจกว่าเยอะ
หมายความว่ามึงชอบอยู่แบบโสดๆว่างั้น
ก็ประมาณนั้น
แล้ว สเปกอะไม่มีเหรอ
สเปคเหรอก็แบบแฟนมึงไง เฮ้ยกูพูดเล่น ไม่ต้องทำหน้าจริงจังก็ได้
เอาคุณผู้ชมได้แล้วครับ
ครับ
เรื่องนั้นช่างมันเถอะแต่ไอ้เรื่องซ่อนอยู่ในห้องน้ำเนี่ยฉัน ชอบว่ะ เฮ้ย ทำตามที่เช็คบอก ซ่อนในห้องน้ำเนี่ยที่อันตรายที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นที่ปลอดภัยที่สุด ตรงนี้เหรอวะ
ซันทำอะไรอยู่อะ
อ๋อ ไอ้น้ำรั่ว ก็เลยลองขันดูอ่ะเออใช่ใช่เออ
อ๋อเหรอ นี่เฟิร์นซื้อน้ำหอมมาฝากจะบอกว่ากลิ่นนี้หอมมากเอาไป
อุ้ยจริงเหรอ โอ้โห เฟิร์นนี่คนดีมากเลยนะขอบคุณนะ
เออเดี๋ยวก่อนเฟิร์นมีเรื่องจะบอกซันว่าเงินที่ซันซ่อนไว้ในลิ้นชักอะเฟิร์นเจอแล้วนะส่วนน้ำหอมเนี่ยก็เงินซันนะจ๊ะ
ฮะ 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 อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ เฮ้ยกูตายดีกว่าเฮ้ย ไอ้เช็ค เย็นนี้ว่างปะวะแกช่วยไปบ้านฉันหน่อยดิฉันอยากรู้ว่าฉันเนี่ยซ่อนเงินตรงไหนเมียฉันเจอหมดเลยซ่อนนะในลิ้นชักก็เจอวันก่อนนะซ่อนในตรงไหนวะซ่อนในตู้เสื้อผ้าก็เจออีกอะใต้เบาะมอเตอร์ไซค์ก็เจอฉันไม่เข้าใจเลยว่ามันเจอได้ไง
เออเดี๋ยว ใจเย็นก่อน กูว่านะมึงอ่ะซ่อนไม่เนียนเอง เอางี้เย็นนี้เดี๋ยวกูไปเจอมึงที่บ้านโอเคไหม
จริงเหรอเฮ้ยไปคิวไว้เพื่อน
เออ อะไรวะ
ทำไม กลิ่นน้ำหอมแกมันเหมือนของฉันเลยวะ ฮะ
เออ
ฮะ
ฮะเฮ้ยไม่
อะไร
กลิ่นเนี้ยใครๆเขาก็ใช้กันกลิ่นยอดฮิตเลยนะเว้ย มันก็ เออมัน
จริงเหรอ โอเคโอเค ได้งั้นไปเจอตอนเย็น
เออเอองั้นเดี๋ยวกูไปทำงานก่อนนะ
เออ หรือว่า มาที่มันไม่มีแฟนมันจะแอบชอบกูวะ ไม่หรอกมั้ง ไม่หรอก อ่ะเช็คเข้ามาก่อน ไง บ้านฉันสวยไหม
เออก็สวยดีว่ะ
<laughs> แกเนี่ยเคยไปจากบ้านเก่าฉันไงที่นี่บ้านใหม่ยังไม่เคยมาเอางี้กันเดี๋ยวไปกินข้าวกันเมียฉันน่าจะทำกับข้าวไว้แล้ว
เออไปดิไป
มาดิ อ้าว รู้เลยเหรอไปทางไหนอะ
เอา อ๋อก็มึงชี้ไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ
เป็นไงเช็คอร่อยปะ
หืมอร่อยมากเลยว่ะรู้ไหมกูไม่เคยกินอาหารที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเลย
เช็คก็พูดเกินไป
ก็ผมพูดจริงดีครับ
นี่ เลิกเตาะเมียฉันได้แล้ว
แหมกูหยอกเล่นขำๆว่ะ เดี๋ยวกูขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืม เอ้ยเดี๋ยว แกรู้ได้ไงว่าห้องเราไปทางไหน
อ๋อพอดีบ้านมึงคล้ายๆกับบ้านเพื่อนกูอ่ะกูก็เลยเดาว่าน่าจะไปทางนี้ใช่ไหม
อืมใช่
ซัน
อืม
เดี๋ยวเฟิร์นไปเอากับข้าวเพิ่มก่อนนะเดี๋ยวมา
อืมได้สิ
อ้าวเช็คแล้วซันอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เมื่อกี้เกือบไปแล้วไหมล่ะ
นั่นน่ะสิ ผมขอโทษพอดี มันเป็นเรื่องเคยชินน่ะ
มาไม่กี่ครั้งบอกชินเออแล้วนี่รู้ปะว่าซันมันเอาเงินไปซ่อนที่ไหนอีกอะ
อ๋อ ก็ในห้องน้ำน่ะผมเป็นคนบอกมันเอง
ขอบใจมากนะ ว่าแต่เราสองคนเนี่ยไม่น่าเลิกกันเลยเนาะ
นั่นน่ะสิเนาะ นี่คุณรู้ไหม ผมอะยังคิดถึงคุณเสมอเลยนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับน้ำหอมนะ
ค่ะ
ไอ้เช็ค ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะทำแบบเนี้ย
ซันซันเป็นอะไรซันใจเย็นก่อนนะ
ใจเย็นเหรอฮะ นี่ ฉันได้ยินหมดแล้วที่คุยกันเมื่อกี้ ทำไมถึงซื้อน้ำหอม2 ขวด
สองคนเนี่ยไม่น่าเลิกกันเลยเนาะ
นั่นน่ะสิเนาะ นี่คุณรู้ไหม ผมอะยังคิดถึงคุณเสมอเลยนะ ก็ เออเฮ้ยเพื่อน ใจเย็นก่อนคือ กูไม่ได้ตั้งใจอ่ะไม่อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้นะเว้ย
ไม่ตั้งใจเหรอ คนแบบมึงไม่ตั้งใจเหรอ ถ้ามึงสองคนอยากคบกันอ่ะ ก็กลับไปคบกันเลย อย่าเอาความรักของกูอ่ะมาทำแบบนี้ดิวะ และไอ้น้ำหอมบ้าบอเนี่ย ที่ซื้อให้มาแล้วก็ซื้อให้ซันน่ะ ถามจริงๆนะเฟิร์น เฟิร์นเป็นคนท้องสองใจเหรอ จะรักใครเนี่ยก็รักสักคนดิ
ซันเฟิร์นขอโทษแต่ว่าเฟิร์นยังรักซันอยู่นะ
ที่ทำอยู่อ่ะ มันไม่ได้เรียกว่ารักหรอก มันเรียกว่า เห็นแก่ตัว เฟิร์นไม่อยากเสียมันไม่อยากเสียซันไปอ่ะ ได้ ถ้าเรื่องนี้อยากจบอ่ะเดี๋ยวกูออกเอง แล้วซันให้เวลาเฟิร์นนะ2 วันเก็บข้าวของแล้วออกไปซะ โคตรเสียความรู้สึกเลย คนหนึ่งก็เพื่อนรัก อีกคนหนึ่งก็แฟน ที่รักหมดใจ
เอ้ยเพื่อน
ซัน
เอ้ยฟังกูก่อนดิ
ไม่เหลือเรี่ยวแรงจะทำอะไรต่อไปอย่างที่ฝัน อยากให้คืนนี้มันผ่านพ้น ที่ต้องจมอยู่กับหยาดฝนและหยดน้ำตา
เอาจริงๆตำแหน่งนี้เนี่ยมีผู้ใหญ่ฝากฉันเข้าทำงานที่นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฉันว่า คุณกลับบ้านไปดีกว่าค่ะเพราะว่าจะเสียเวลาคุณเปล่าๆ เขาก็ เปิดรับสมัครพอเป็นพิธีไปอย่างนั้นเองอะค่ะเพราะว่าดูจากลุคคุณแล้วเนี่ยขออนุญาตพูดตรงๆนะคะ มันดู ค่อนข้างเชยมากๆซึ่งฉันว่าบริษัทเขาคงไม่รับคุณหรอกค่ะเพราะว่ามันจะทำให้ทางบริษัทเขาเสียภาพลักษณ์อะค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญคุณทั้งสองคนเข้าไปในห้องสัมภาษณ์ได้เลยนะคะ
สองคนเข้าพร้อมกันเลยเหรอคะ
ค่ะ พร้อมกันเลยค่ะ
เชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมขอเรซูเม่ด้วยครับ
นี่ค่ะ
เอาละครับถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอเริ่มสัมภาษณ์เลยนะครับ เริ่มจากคุณเฟิร์นก่อน ทำไมคุณเฟิร์นถึงอยากมาทำงานที่นี่ครับ
คือเฟิร์นรู้สึกว่า ถ้าเฟิร์นมีโอกาสได้ทำงานที่นี่ เฟิร์นจะมีความภาคภูมิใจแล้วก็ครอบครัวเฟิร์นก็จะภูมิใจมากๆด้วยค่ะเพราะว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทที่มั่นคงมากเลยนะคะ แล้วเฟิร์นก็จะเอาความรู้ความสามารถของเฟิร์นที่มีทั้งหมดมาใช้ในการทำงานที่บริษัทนี้ค่ะ
โอเคครับแล้วส่วนคุณแอน ทำไมคุณแอนอยากมาทำงานที่นี่ครับ
ฉันคิดว่าฉันมีโปรไฟล์ที่ดีค่ะ เพราะว่าฉันจบการศึกษาและได้เกียรตินิยมจากต่างประเทศ ฉันเชื่อว่าฉันเหมาะกับงานที่นี่ และจะทำให้บริษัทนี้เจริญและเติบโตมากกว่านี้ได้แน่นอนค่ะ
ครับ แล้วคุณเฟิร์นล่ะครับคุณเฟิร์นอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ครับ
แล้วแต่ทางบริษัทจะเห็นสมควรเลยค่ะ
คุณแอนล่ะครับคุณแอนอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ครับ
ฉันคิดว่าฉันก็ควรจะได้เงินเดือนที่เหมาะสม เพราะว่าฉันจบจากต่างประเทศมาค่ะ ถ้าจะได้เงินเดือนแค่ไม่กี่หมื่นต่อเดือนเนี่ย ฉันว่า ไม่ควรนะคะ และอีกอย่างพี่ชายฉันก็ฝากฉันกับผู้ใหญ่ที่นี่แล้วด้วย อาที่จริงฉันก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมจะยังต้องให้ฉันมานั่งสัมภาษณ์ด้วย โดยเฉพาะสัมภาษณ์กับคนที่ดูไม่มีรสนิยมแบบนี้ ถ้าจะให้สัมภาษณ์เนี่ย ฉันว่าคุณควรจะจัดห้อง VIP ให้ฉันมากกว่านะคะ
สักครู่นะครับ ฮัลโหลครับ boss ครับ ได้เลยครับ ยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับที่ทางบริษัทของเราไม่ได้จัดเตรียมห้อง VIP ให้สำหรับคนที่มีการศึกษา ทำให้คนที่มีความสามารถ มานั่งร่วมกับคนที่ไร้ความสามารถ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมให้พวกคุณ ไปสัมภาษณ์ที่ห้อง VIP ดีไหมครับ
มันก็ควรจะต้องเป็นแบบนั้นแหละค่ะ
แต่ผมให้ไปสัมภาษณ์โดยตรงกับ boss เลย ถ้างั้นเชิญคุณเฟิร์นครับ
ฉันเหรอคะ
ใช่ครับ
หมายความว่ายังไงอะคะ
โหลว่าไงกันชัยเพื่อนรัก
เฮ้ยสวัสดีซัน
อืม
พอดีฉันมีเรื่องอยากจะรบกวนนายว่ะคือน้องสาวฉันเนี่ยเพิ่งเรียนจบมาจากต่างประเทศ สนใจอ่ะอยากจะทำงานบริษัทนายอะก็เลยอยากให้นายฝากดูให้ฉันหน่อยเด็ก
เฮ้ยได้ดิไม่มีปัญหาเว้ยคือฉันเนี่ยพร้อมสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่อยู่แล้วยิ่งไฟแรงนี่ยิ่งชอบเลยนะเว้ยเอาเป็นว่าแกก็ให้น้องสาวแกมาที่บริษัทฉันได้เลยนะเดี๋ยวฉันดูแลให้โอเคป่ะ
โอ้โหขอบใจมากเลยเพื่อนงั้นไว้เจอกันนะ
เออได้เลยกันชัยเอางี้แล้วกันนะว่างๆเดี๋ยวฉันไปออกรายการโหนกระสวยของแกนะเว้ยเอ้ยดูประจำเคเคเพื่อนเออเออสวัสดี
พี่ครับ พี่ซื้อขนมปังไหมครับผมเพิ่งรับมาใหม่ๆเลยครับ
ไม่อะค่ะ น้องอยากเข้ามาใกล้ได้ไหมคะ ตัวน้องเหม็นมากเลยอะเดี๋ยวน้ำหอมพี่เพี้ยนหมด ขอตัวนะคะ
พี่ครับ ซื้อสักสองชิ้นก็
น้องคะ ก็บอกว่าไม่ซื้อไงคะ ขนมแบบนี้สกปรกหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่กินไม่ได้หรอกค่ะ บอกว่าอย่าเข้ามาใกล้ยังจะเข้ามาอีก พูดภาษาคนรู้เรื่องไหมคะ
ครับ
ฉันก็มาสมัครงานตำแหน่งเดียวกับคุณนี่แหละค่ะ เอาจริงๆตำแหน่งนี้เนี่ยมีผู้ใหญ่ฝากฉันเข้าทำงานที่นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฉันว่า คุณกลับบ้านไปดีกว่าค่ะ เพราะว่าจะเสียเวลาคุณเปล่าๆ เขาก็เปิดรับสมัครพอเป็นพิธีไปอย่างนั้นเองอะค่ะ เพราะว่าดูจาก
เชิญครับคุณเฟิร์น
ค่ะ นี่ คุณผู้จัดการคะ คุณจะทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้นะคะ ในเมื่อพี่ชายฉันฝากกับผู้ใหญ่ที่นี่ไว้แล้วอ่ะคุณจะมาทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง
มันเป็นสิทธิ์ของ boss นะครับผมไม่สามารถไปแทรกแซงอะไรได้ เชิญทางนี้ครับคุณเฟิร์น
ก็ได้